เรื่องมีอยู่ว่า ในคืนหนึ่ง คืนวันพระใหญ่ สองผัวเมียได้นอนอยู่ที่เถียงนาสองคน ท่ามกลางเสียงสงบ ทันใดนั้นได้ยินเสียงสัตว์ร้องงัวควายเป็ดไก่ เสียงหมาในใต้ถุน ได้เห่าหอนเสียงระงม สองผัวเมียนั้น ได้เห็นแสงประหลาดลอยมาจากไกลๆ ผู้เป็นสามีได้ลงจากเถียงนาแล้ว วิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ อย่างระมัดระวัง ว่าแสงนั้นคือแสงอะไร เขาบอกกับภรรยาว่า น่าจะเป็นกระสือนะ คงจะได้กลิ่นคาว ที่ควายเราออกลูกแน่ๆ ผู้เป็นภรรยาได้ส่องไฟลงมาแล้ว บอกกับสามีว่า เราต้องก่อไฟกองใหญ่ๆ เพื่อที่จะขับไล่สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะได้สว่างสว่าง ผู้เป็นสามีก็ได้ไปหาฟืน แล้วรีบก่อไฟตามที่ภรรยาบอก แล้วแสงไฟนั้น ที่ลอยอยู่นั้น ก็เริ่มหายไปทีละหน่อย ทีละหน่อย แล้วแสงนั้นหลบเข้าไปในต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็หายไปเลย แล้วหมาก็เลิกเห่าหอน สองผัวเมียนั้นคุยกันว่าคืนนี้เราต้องอยู่เฝ้าจนสว่างแล้วแหละ สองผัวเมียนั้นก็นั่งเฝ้าควายที่ออกลูกยันเช้าเลยทีเดียว เช้าแล้วผู้เป็นภรรยาก็ได้ไปหุงหาอาหารเหมือนเดิม เหมือนทุกวันที่ผ่านมานั่นเอง